เออพุ่นละ
เอายากจังเลยพี่น้อง
ก็มานี่ตัวละล้านนี่ข่อยย่างไปนี่
มันมีเสียงเอ้าหักซ้ำ
เอาซ้ำเอาได้เห็นละ
ได้อยู่ได้
ในคลิปนี้ลุยเลยเด้อบัดนี้
เตรียมตัวหวานได้เฮ็ดปวก
งามค่ะเห็นละ เห็น ดอกพอดีงามครับเนาะ
ปาด
อ่ะ อ้ามใหม่พอ
สวัสดีครับผมนิลุย
พูน
ตัวนี้ลูกโง่ก็มีแล้ว
เออให้น้องงอกก็มีเกียม
เอากินแล้ว
เห็นปะ
กูเราอู้
โอ้ยเห็ดปวกฟ้านตัวนี้
เออพี่
ให้ปลูกฟ้านนี่วะ
อืม
แต่ก็หกนะ
มันโค่นติล่ะ
เออแล้วมีหอดเห็ดละงู
เออพุ่นละ
นะ แดงจึงเครื่องเยี่ยนจอย
อืม
งามครับ โอ้ยมาดึงให้แน่นะสิกิมให้
โอ้
กินมันรถ
ขวดเคยเว้ย พุ่นละแต่เบิ่งครับพี่น้องมาเอา
ดอกงามครับได้ยินแล้วพี่น้อง สวยมากเลยอ่ะเหรอ ว่าดึงเฮากิมแล้วเด้น่ะ
มีหอดเห็ดละงูเลยเสียหาหอดน้ำมัน
ให้นางโง่ก็มีได้ใครมัน
เอาบ่
นี่ซุ่มพี่
นี่ให้ได้บ่ก็มี
เฮามันกิม
โอ้ย
พี่เนี้ยไปให้เฮากิมให้
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
นะเอาแดงจึงเครื่องอยู่วานเฮ็ดที่เบียร์ที่แหลก
นี่เดี๋ยวว่านมองนี่มองนี่
เออ
มาท่าบ่ายเมืองมันเอามันเป็นเฮ็ด
โอ้ขึ้นหยัง
ปาน มันเป็นดินโพ่นไหมหนู
นี่แล้วเขาเจ้าว่าเฮ็ดปวงอันเฮ็ดเสือเฮ็ดอันนี้ล่ะ
เกิดพอเฮ็ดละโงก
เรื่องว่าอันเฮ็ดอันพวงไงเศร้าเฮ็ดนี่แหละคือ
เอามีหอดเฮ็ดละโงกบัง
เออ
นี่เนาะไข่มัน
เออเฮ็ดละโงกก็มี
เนี่ยว่ามีหอดเฮ็ดละงู
เออพุ่นละ
บ่ว่าสิเฮ็ดปวกว่า
เอายากจังเลยพี่น้อง
ก็มานี่ตัวละล้านนี่ข่อยย่างไปนี่
มันมีเสียงเอ้าหักซ้ำ
เอาซ้ำเอาได้เห็นละ
ได้อยู่ได้
ในคลิปนี้ลุยเลยเด้อบัดนี้
เตรียมตัวหวานได้เฮ็ดปวกล่ะ
งามค่ะเห็นละ เห็นเห็ดละโงกที่แหลก
มันออกยากพี่น้องมันบ่มีเสียง บ่ได้เด้
ได้เนาะขุดเอา
เกียร์คุณใหม่หนึ่งเดี๋ยวเก็บซุ่มกัน นี่มอง
อันไหนบ่ได้เนาะ
นี่มอง
เอาอ่อนหนังมาใส่เอากระต่ายมา เต็มใส่กระต่าย
ให้ปอกฟัน
พี่น้องมึง
งามค่ะบอยจอย
เออคือดอกงามเลย
ดอกงามค่ะพี่อ่ะ
โอ้ไงดิ
น้องดีค่ะ
โอ้ย โอ้ย
ก็เคยอยู่ดีอ่ะ
โอ้ยให้ปวกฟาน
ห้วยเตะยาวเลยกินให้ปวกห้วยห้วย
โอ้ยนี่เก็บปวกเลย
เมื่อกี้มันงูคักอะไรดิ
โอ้ย
ยังงูไก่เก็บ
อีวัน
ห้วยห้วยเด็ดห้วย
นั่นจุ่มนึง
นะ
จุ่มนึงอ่ะ โอ้ย ไอ้ละบัน
ดีครับพี่
ไม่อยู่
เออ เดี๋ยว โอ้ยยายยิงเดี๋ยวมงมงอยู่บ้าน
เห็นเห็ดพ่อเหลี่ยมม่วงม่วงแล้วพ่อ เห็นเห็ดละโงกเหลี่ยมม่วงม่วง
หมงมงไว้
เออดึงซ้ำดึงได้ละหนู
โหครับ ผลฟังผลก็มีเลยยังหมกก็มีละ
พี่น้องมัน
ปวกฟันพี่น้อง
ไม่ได้บ้านที่เดียวได้
แล้วจีบมาได้ไหมแล้วคุณหรือเปล่า
บ่
นี่เลย ไม่เกสิบ ไม่เกสิบ
ไม่สิลงนะ
โอ้ มาขึ้นเออ
เฮ็ดปลูกฟ้านให้ ปลูกฟ้านเจ้ย มันก็เคยเห็นเป็นพ่นนี่ล่ะ
เขาไม่เคยเห็นเลย
เออข้อยก็บ่เคยเห็นนักเดียวของก็ ข้อยได้ยินแต่เขาเจ้าว่าเฮ็ดปลูกฟ้านน่ะ
ข้างแรกพอดี
ว่า
เออ
เบิ่ง
ดอกพอดีงามคักเนาะ
ปาด
อ่ะอ้ำใหม่อีพอ
อ้วนไหมเขาดิ
ว้าว
อ้วนไหมเขาดิ
นิ่งมากเลย
เจอกันเนาะ ไปเนาะ
ไม่
แบบเด็ด
เสียหรอ
นั่นดิเอาบ่แม่น
ปวกฟัน
พุ่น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 ห้อย
โอแมนใหม่ห้องงามกว่าโอ้นี่เด้
สุดยอดครับ เต็มพ่นนี่พี่น้องพ่น
ห้อยเขาเจ้าได้อยู่รอคู่ทางนี่ยาวมันห้ามเกิดเหมือนเขาได้ใช้มันนะจ้ะ
เออ
คนใดอยู่รอทางโลกเหมือนเขาได้ใช้
เห็นปวกป้านเจอล่ะ ดอกงามค่ะ
ตัวไผ่ ไปเลยพี่น้อง
สุดยอด ยอดเยี่ยมกระเทียมดองจุกกู
แต่แล้วพี่น้องเห็นแล้ว นี่ขอเห็นอีกแล้วพุ่นละ ไปเบิ่งข้างใน
นี่ปลา
พุ่นละ พี่น้อง ในป่าพี่น้องสองดอกบานนี้ ครับผม
คอยหาไปเอาสิได้อยู่ดอก
เก็บดีผสมหน่อยตึงเตือนแล้วเนาะใจ
เออ น้ำพักน้ำแรงของเราสองคนนะคะ
สวัสดี เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่ได้ไปแล้วมัน หมู่ผมได้มาสองคน
สองคน
มาคนละทางเลย
ก็เดียวได้บ่
นี่เนาะอันนี้ พี่บอ พี่บอเออพี่บอ นี่มาครับ โอ้คันหม
เดี๋ยวบ่เห็น
นะครับ โอ้สุดยอด แล้วก็ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นเสื้อไหม
เฮ็ดเสียนี่ลุย
เสื้อเฮ็ดให้พวกยาง
ไม่แกงอะไรอยู่ได้หรอ
อะไรเยอะไปแกงก็แกงกินหน่อย
ไม่แกงอะไรอยู่ได้
ตึงไปเรื่อย
งานห้อมตึงตัวพี่น้องห้อมเป็นเห็ดแล้ว
ไปไปครับไป
ดีดีดี
พี่น้อง เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวตาเขาเจออยู่ดอก
เดี๋ยวตาเขาดอกงามไม่ใช่หรอ ดอกงามอยู่
เห็นสองดอกจ้าอยู่นี่
สองดอกกับไข่หนึ่ง ว่านี่ <laughs> 16 ดอกแล้วไหนเอา
มันเกิดขึ้นไปบ่ป่ะจ้านี่
โอ้ครับครับ
โอ้มันเกิดขึ้นไปสุดเลยป่ะจ้า โอ้ยมาไว้ทางนี้เก็บเพื่อก็ไปเอาอีก โอ้ย
แบมเล่าเนาะ
ข้าเห็นไข่อยู่นี่ นี่เฮ้ย
เนี่ยนะครับ พี่น้อง คนใดร้ายเตรียมตามมาก่อนนะ
อ๋อจนเหลือกับตาหลังคน
พี่น้อง
เห็ดหอมร่อน
ไข่อีกหนึ่งไข่
ละไข่ละไข่ก็จะได้หมองละจุ่มละจุ่ม
ไปต่อ
ไป
เฮ้ยยังเหรอ
นี่เราก็เนี่ยจอดรถนี่เดี๋ยวห้อยรถเราเห็นอยู่
นี่ครับเราไม่ต้อง
นี่ดิ
เห็ดอยู่นี่
นี่ดอกนึง
ใช่
นี่เดี๋ยวใส่ก่อนวันนี้นี่ดอกนึงสามดอก
สามดอก ใช่
เอาขอนออกเดี๋ยว
พี่น้อง
นี่ดอกนึง
พี่น้องพี่น้องหนึ่งดอก สองดอกสามดอก สามดอกพี่น้อง
มานี่มา นี่คอยหาหนูเฮา
ดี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 ไปขายเยอะ ไปขาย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 จบครับพี่น้องจบจบเลย อยู่ที่ไต่พ่นไต่คอน
หาหอดมองเห็ดแล้วเฮามา
เห็ดระโงกสวยๆครับผมนะครับพี่น้องบ่มันเพิ่งข้ามมาซื้อเด้แกงเสียพร้อม
จบค่ะ เอ้ยแล้วดอกยังสีแล้วมาขึ้น40 ดอก หมองละสองสามดอกไปพี่น้องไปไป
ไปไปครับ
เป็นเห็ดนะนี่เป็นเห็ดเลยเนี่ย
เสียยาวอะไรพี่น้องข้างทาง มันอยู่ข้างทางแรงเลยนี่ นี่อยู่ข้างทางเลยยังไงมันขึ้นหลอดเนาะเดี๋ยว
ให้ใครอยู่นี่
บ่เนาะเอาเนี่ยนี่ใครเห็นครับพี่ไปเอา เสียยาวยังมาข้างทาง
เฮ็ดเฮาเนาะ คือบ่เกิดกับไปอย่างนี้ เฮ้ย เรียกหัวค่ะพี่น้องละ
เอ้ย มึงเนี่ยล่ะ
เฮ็ดหยังคือบ่อยู่
นี่ทางมันน้องเห็นทางบ่นั่นน่ะ
โอ้ ก็อยู่ไกลทาง เพราะว่ามันบังขวานอันน้อยๆ เด้ เออ เราเก็บสีได้เมื่อคืนละ พี่น้องเอ้ย
จบครับ
ห้อมเป็นเห็ดแล้วเด้บาน ห้อมเป็นเห็ดแล้ว
เออ ให้แน่ละบาน
เป็นเห็ด
ไป ไป ลุย ลุยต่อ เต็มตา โอ้ พี่น้องเอ้ย เอาอีกแล้ว แค่เพียดเดียว สี่ไข่แล้วครับผม
สี่
พี่ ฟังผีพี่น้องนะ สี่ไข่ครับ
ไข่ใหญ่อยู่ดิ
เออ ไปแล้วพ่อไปยังนั่นแหละพี่น้อง
มาเลยติ
เออ มาเลย เพราะว่าเรามานะ ยางไปไกลเราเห็นสองดอกสามดอกเลย
หลายเนาะ เออ เฮาได้มาน้ำเรามาแล้ว
เท่าไหร่
เฮาได้
เออ ความมันเรานะ นะครับผม
เราต้องได้เต็มกระตาเหมือนเรา
นี่พี่น้อง เฮ้ย นี่เด้อ
นี่ค่ะ นี่คือ
นี่น้อง สี่ไข่
นี่กันเนาะ ไข่ใหญ่อยู่ไข่ กำลังโทรกันคุณพ่อครับ อันเจ๊หญิง เพิ่นมาทางพี่เนาะ เห็ดไหม เกิดเป็นหมู่ดีค่ะ พวกนี้เขาเจอหลาย
จบแล้วเนาะ
เห็นไข่นี่เดี๋ยวก่อนนี่ นี่อีกหน่อย เอ้ย
เอ้ย จบแล้วพี่น้อง
พี่น้อง
ตึงแล้ว ตึงแล้ว
ตึงแล้ว
ไปเลยต่อ
ต้องเป็นเห็ด ดีครับ
ไปเลยเจ๊
พี่น้อง จัก
เป็นไง เป็นไงหมู่นี่
หมู่นี่ได้แปดไข่ หาจังได๋ก็บ่เห็นว่าสิหาเห็นพอสิบ เขาเจ้าเก็บไปแล้วนี่
หาอะไรพี่น้อง เลยแปดไข่
แปดไข่ สิพอ 10 ก็บ่พอ โอ้ย ย่างสองไข่ก็พอ
เริ่มนับหนึ่งครับ หมู่นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่พี่น้อง ห้านะครับผม ไข่ที่ห้า ไข่ที่ 6 ครับพี่น้อง
ไข่ใหญ่เนาะ แม่นเห็ดระโงกบ่นั่น
นี่นะครับ
จรวดเนาะ
นี่จรวด ไข่ที่ 7 ครับผม ไข่ที่ 7
นี่เนี่ย
ไข่สุดท้ายครับผม
สุดท้ายแฟนดอกครับ
ไข่สุดท้ายนะครับ
ใหญ่มากครับไข่นี้
ไข่ที่ 8 นะครับ
แปดไข่ โอ้ หม่องละแปดเก้าไข่
ได้การแล้วเนาะ
ตาย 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 มันดีจ้ะ นี่ สอง สี่ หก เจ็ด แปด แปดไข่พี่น้อง เป็นเห็ดแล้ว เป็นเห็ดแล้ว
ไปครับ ไปกัน ไปกันต่อ หมานๆ ต่อ โอ้ย แล้วเจ๊ยาว ไปเจ๊
ไข่เป็ด
ฮะ
ไข่เป็ด
โอ้โห เกิดมันหนี คืออยู่ในกอไผ่เลย มันเห็ดบ่เลย
เกิดจังหวะมันแน่เลย
เห็นบ่พี่น้อง แสงแดดมันส่อง เห็นบ่
นี่บ่
นี่บ่ สามไข่บ่ สี่ไข่บ่ ห้าไข่
สี่
สี่ไข่ เห็นดอก
บาดเลย มีห้าไข่
สี่ไข่ เห็นดอก
เด่นยัง เห็นอยู่
ไข่ มีสัญญาณสิได้ไหมเนาะ ขึ้นมาเทิงเนาะ สัญญาณดีๆ แบบนี้
เอาละ
สามไข่ โอ้ ไข่ใหญ่เลยวะ
ไข่ใหญ่อยู่ดิ อยู่ในขี้ดินไหม มาดอกขึ้นมาแล้วหน่วยใหญ่อยู่ดิ
แม่น สี่ไข่ ทั้งหมดสี่ไข่ <laughs> เก็บแต้มไปเรื่อย นี่ เก็บแต้มไปเรื่อย
โอ้
ไปกันพี่น้องครับ
เดี๋ยวเราก็หมุน
เป็นไงจ๊ะ เว้าความรู้สึกนะ โอ้ย ดีปะ เอ้า ให้มัน
เอาบ่เบิด
เอาเบิดมัน เอา ห้าไข่ต้น หกไข่ต้น
หกต้น
โอ้
โอ้ หกเจ็ดไข่ที่นี่
เออ มีไข่หนึ่ง เป็นหกเจ็ดไข่
สี่ห้า
สี่ห้าหกไข่วะ
หกไข่
โอ้โห เกิดวันนี้เลย
อันนั้นเป็นอุโยนนะ เคลียร์มันก็น่าจะแม่นดี หกไข่ครับ
ดูปะ
นี่กัน เออ เบิดแล้ว เบิดแล้ว เอาไข่พี่น้อง
ไป ไป ลุยต่อ เอาละพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง สองดอกเห็นบ่ หนึ่ง
นางเศร้ามีเห็นเห็ดเด้
สอง หนึ่ง สอง พี่น้อง หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะครับ ขอย่างไกลไปนี่มัน ปลิ้วไปนี่ บ่เห็นครับ เห็ดเจ๊ยาว มันเขียนชื่อว่าเจ๊ยาว
เห็ดอีหยังคืองามจ้ะ
ดอกงามโพดนะ เอา ดอกงามมันเราจะ
ก็เจ้าเขาก็วนเวียนอยู่ดอกนี่
โอ้ย อย่าไปใส่เฮาอยู่นี่เลย
เขาคือว่าเห็นมัน
ฝนบ่
โอ้ย มันตกนี่
ดอกครับผม
ไข่ก็บ่มีติ
อยู่รุ่นนี้บ่มีไข่แล้ว
เนาะ
มันขึ้นมาแล้ว โอ้
เก็บหัวด่วน ดอกนี้ก่อนเนาะ อันนั้นเขาเจาะแล้วห้อยมัน เจ้าก็เห็นดอกนี่
โอ้ คือน้ำฝนอะ
เห็ดเท่าเนาะ
อันเขาเจาะจะโดดได้
บ้านนี่นะ มันก็เลี้ยวเห็นแต่ว่าไก่คนเดียวนะ มันมีก็ได้
ดีครับ
ดีตัว
ดีว่าเจ๊ยาว
เดี๋ยวละ
ใช่นะ
เห็ดเราเนี่ยงามครับ
ดมมึงเนี่ย มันคือยังเห็นปวกเนาะ
เป็นเสียหน้าได้เห็ดตัวดม
เอ้า แค่ยืดดมดิเห็ดปวก
เขาเจ้าว่าเนาะ
เขาเจ้าว่า โอเคครับพี่น้อง ไปลุยกันต่อ โอ้ คุณพ่อเห็นนะพี่น้อง
เบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง เห็ด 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 เดินย้อนอยู่พี่น้อง เห็ด
เออ
คนกลายไป 100 เที่ยเด้นี่
นี่อุ้มผก ข้ามมาอีกแล้ว เจ๊ยิงเอ้ยพี่น้อง คุณท่าน
เจ๊หญิงเห็นต่อไป ล่ามไปพี่น้อง
เจ๊ยาวก็เห็นคือกัน
เรียบสวย
เออ ไหนเจ๊
ค่ะ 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 ค่ะ
โอ้ หาไข่เจ๊หญิง
ค่ะ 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 เอาแม่เจ๊ยาว โอ้ย เฮ้ย
เจ๊ยาวเห็นบ่ เจ๊ยาวเห็นได
เด้เจ๊ยาว
เห็นไข่เดียวบ่
จ้า สองไข่เฮี้ยงกันนี่หันหลานแต่
นี่พี่น้อง
คักอีหลี คักอีหลี
โอ้ สองไข่
เอาเจ๊ ดึก
สองไข่ สองไข่
แบ่งกัน
แบ่งกันเนาะ แบ่งกันมาได้
สองไข่ สองไข่
แตกได้ไข่นี่ โอ้โห แตก
เนี่ยแต่ไข่นี่
เอาอยู่เสียม
ว่าแล้วข้ามีด วันข้ามีดว่าซั่น ข้าหักไม้
ขึ้นเด้
โอเคจ้า
ขึ้นสิขึ้น
ไข่ห่าน
ไข่ห่านพี่น้อง
ไข่ห่าน เออ โอ้ ก็เขียวเขียวว่านี่ ไปโตบ่โดดเนาะ สร้างว่าโดดเนาะ
<laughs> สองดอกนับสองค่ะ นี่ สาม
โอ้ ใครนี่ เจ้าเห็นคือยังไงเนี่ย
ใครไงบ่
โอ้ แก
คูรูมันไข่หัน
ไปพี่น้อง เกี่ยงคูลุงคูลุงออกไป
โอ้ หันอยู่
โอ้
สามแล้ว
ไป อ๋อ มันไข่ไง มันหลบอยู่ในขี้ดิน
พี่น้อง จิ้มเลย จิ้มเลย จิ้ม อ่ะ
อันนี้ไปเคลียร์มันตัวนี้
โอ้ย สองดอก สองไข่นะครับ เอ้า อีห่าใหญ่
เอาก็สิลงถีบเนี่ย สาม สี่ ห้า หก
มันสี่
เป็นแปด โอ้ เป็น 10
ก็สี่ก็เป็นแปด โอ้ ตาย
เป็น 10 เป็น 10
อย่าไปสอนลูกข่อยเลย ให้ข่อยสอนกันมาลูกข่อยดอก
โอ้ บาปหมู่เนาะ
โอเคพี่น้องคุยต่อ
ไปห้อง
เอาเลยครับผมพี่น้อง
ที่เดียว
ฮะ
ที่เดียว
ที่เดียว ให้พี่เบียร์ให้พี่สู้พี่น้องกิน
ที่เบียร์เลย ไป น้องเด้อ โอ้
บ่กล้ากินดอก
ไม่สวย
ว้า ก็เห็นที่เบียร์ดินแหละ
สวยกระดอก
บ่กิน เคยกินเองที พี่น้อง จบครับ ครับ จบครับ
งามเลยพี่น้องเอ้ย
จบ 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 ไปแล้วป่ะ
นะ เบิดจังได๋
ใส่ละ โอ้ โอ้ แนวยาวเนี่ย แนวยาวงามเนี่ย
บ่ต้องย้านคนแย่งเด้อพี่น้อง
อยู่สองคน
บ่แม่นเห็ดปวกบ่มีไผแย่ง เพราะเขาอยู่กันสองคนเนาะ
ดอกนี้ไหม
อันซ้อนขาเดี๋ยวมาหมกกู
ปวดปวดเลย ตั้งที่เลยอยู่
เห็ดแก้ว เห็ดอ่อน พี่น้องเบิ่ง นี่ซุมนี้เฮาได้นำกันเบิดเด้อนี่เนาะ
เออ แม่นครับ
เฮาบ่ได้ถ่ายบางหันพี่น้อง
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เบิ่งสิ
เฮาฝ่า เฮาย้านคน
เออ แม่นเบิด
นับไหม เจ๊ดอก
เดี๋ยวจึงนับ เอานับก็ได้สิ
นับ
หนึ่ง สอง สาม หก เก้า 10 13 16 17 18 19 20 20 ดอก
พอดีเป๊ะ 20 ดอกพี่น้อง
ค่ะ ไป
โอเค ลุยต่อ
กินกันต่อ
โอ้ย พี่น้อง ให้มาเบิ่งของแท้ มาเบิ่งของแท้มัน เจ๊ยิงเห็นยังบ่ เจ๊ยิงเห็นยังบ่
เบิ่ง
ตั้งใส่มา
พุ่น มันเลี้ยงไปทางไหนเบิ่ง อย่าเฮ็ดเร็ว อย่าเฮ็ดเร็ว
พี่น้องเบิ่ง
ตาลายนะคะ นี่ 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 นี่
นี่พี่น้อง พูดข้างใน พูดเลย
สี่ไข่หนึ่ง สี่ไข่หนึ่ง
ข้างใน
ดีมากเลยค่ะ
โอ้ย ทอดสิ
พี่น้องเอ้ย
โอ้ หมู่ใหม่
พี่น้องเอ้ย หมู่ใหม่ หมู่ใหม่
งามโพด อุ้ย อุ้ย
ดีแท้
นี่เด้อ กันนี่เด้อ เอานำกัน
จัดไป จัดไป
พี่ เริ่มจากนี่ตอนดอก
ไล่ไป ไล่ไป
เริ่มจากพี่ไป มองงามพี่
ดีค่ะ ดีค่ะ นี่อย่างไร
เอ้ย พอดีเก็บครับ
นี่มาเอาดอกนี้เข้ามานี่ โอดว่าไป
เอานี่
โอ้ย โดดดองโดด
โอ้ หล่นตาเจ๊หญิง พี่น้องเบิ่งเอา เบิ่งเอา
ดีคักเด้อ เอาเก็บมา เฮาก็ว่าให้โตมาเก็บ เฮาบ่ได้ว่าเด้ เออ หาทาง หาทาง โอ้ย พี่น้อง สุดยอดมาก
โอ้โหเนาะ
อยากมาทางพี่ครับ
เสือบ่เห็น บ่เห็นดอก มันเป็น มันเขียนไว้ว่าเห็ดไปยิง
ฟังทางเห็น
เสียไปแล้ว
อ๋อ มันคือเป็นแถวดีแท้
เก็บ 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 เก็บ
เก็บ เก็บ เก็บ
เออ บ่ยังดอก
ไปบ้านพี่น้อง ไปบ้านพี่น้อง หาเจ๊เย้า หาเลยเด้อเจ๊เย้า ใส่กระตาเจ๊เย้าโลด
อันก่อนค่ะพี่น้อง เจ๊หญิงนะ เป็น 10 พี่น้อง
ไป
นี่
พี่น้อง
พ่อแม่นไปเศร้าพุ่นที่ว่าหั่น
โอ้ย เลยเตือน
ก็ห้องตัวหลายค่ะ
อะไรเนี่ยละ
จะได้ยังดอกหั่นเจ๊ นับผู้บ่นับ
พี่เร็ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
สาม สี่ ห้า หก 16 ดอก
16 ดอกพี่น้อง หมู่เดียว โหดครับ
เฮ้ย มาเฮาไปทางไหนอีกละบาดเฮา
ไป ไป ต่อ ไปต่อ
เข้าไป
พี่น้องเอ้ย เสียเย้าพ่อผู้บ่าวทหารพี่น้อง เมียข่อยพ่อผู้บ่าวทหาร
นี่นะ
ใส่เฮ้ย คือว่าทหารเลย
เฮ้ย กะทหารตัวเลี้ยงกันซ้อมของเก๋หญิงโลด
เข้าแถวว่ะ เข้าแถวว่ะ
เฮ้
เออ พุ่นน่ะ เออ พุ่นน่ะพี่น้อง
นี่
เอาดูเลย
พี่น้อง
สอง พี่น้อง สอง นับสอง
เห็นบ่
ไป
ท่านน่ะเบิ่งอยู่เก๋
หาเจ้าของเก็บเลย
เออ ข่อยมาส่องเห็นหนีก่อน
เออ เจ๋งทหารดอกนี่
ได้ยักดอก ได้ยักดอก
นับหนึ่ง
หนึ่ง สอง
ต้นน้อยๆ นึงนะ
สาม กินได้แล้ววะ
สี่
นี่พี่น้อง โอ้ย โอ้ย นี่ดิ
ห้า นี่ อันนี้หกอยู่ตีนเจ้า
ไหน
อยู่ปลายตีน
เอาอีหลีแต่ละเหยียบมัน
หกว่ะ
เดี๋ยวลืมแล้ว
หกนั่นแหละ นี่ดิ ห้าแล้วก็หกครับที่ครับเธอ แล้วก็เจ็ด
ยังว่าอยากมาหม่องนี้ หาลงมาคัก
แล้วก็แปด เก้า 10
มันเท่ากับขืนอีก
11 11 พี่น้อง
11
12
เอาของไว้บ่เป็นหยังเลยพี่น้อง
13 14 นี่ 15
อ้าว ไป ไป
16 17
โอ้ย ได้ 17 หน่วย
ไป ไปเพิ่ง
เฮ้ย เดี๋ยวจ้ะพี่น้อง
เพิ่นแล้วบ่
อีกกองเลย
โอ้ 17 หน่วยพี่น้องทั้งเบิดนะครับ โอ้ย 17 ไข่
เบิ่งที่ละพี่น้องเอ้ย เห็ดนี่ก็สามารถเกิดดีคัก แกบ่มีหม่องใส่แล้วพี่น้อง พี่น้อง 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 ดีคัก
17 ไข่พี่น้อง คนขี้ลุกดีวะ ดี ดี ยังไม่เมื่อย
ดีตัว หาเหลียวลงมาเลี้ยงหลายสายอยู่
เบิ่ง เบิ่งกระต่ายพี่น้อง หมดแล้วครับ เต็มตามื่นหมดเลย
ตามื่น เต็มตามื่นแล้ว
เต็มตามื่นแล้ว เต็มตามื่นแล้ว ไปลุยต่อ ไปลุยต่อ ทำช่างพวกแกแล้ว
ก็มัน
เจ้าของช่อง
แอดมิน แอดมิน แอดมินช่อง แอดมินช่องอะ
แอดมินช่องนี้ลุยจะปิดคลิปให้นิลุยนะคะวันนี้ โอ้
เมื่อยตัวพุ่นน่ะ เบิ่งที่ไหนพุ่นน่ะ
พี่น้องเบิ่งเห็ด
เอ้ย
อุ้ย ก็ดีค่ะพี่น้อง จนมาเมือเอามื้อนี่ 5 โมงแลงมาน่ะเมืออยู่ ดีหลาย
ปวดแข้งเลย
อันนี้คุณพ่ออึ่งสองกะตา คุณพ่ออึ่งสองกะตา อันนี้โอ๊ตเย้า อันนี้เจ๊หญิง อันนี้คุณยายหญิง อันนี้ย่าแต้ อุ้ย หมาน ม่วน
ม่วน
วันนี้ถ่ายคลิปไปฝากนิลุยนำพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ช่องนิลุยชาแนลด้วยนะคะ <laughs> โอ้ย ยายหญิงแล้วสิคะ คือว่าแล้วเนี่ย ผู้ใดมักคลิปเก็บเห็ดแบบนี้อีกอะ กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ